สวัสดีเจ้าลูกศิษย์แล้วก็ เอฟ ซี แม่มดทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้วันพฤหัสที่ สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะเจ้า แม่มดทำคลิปจากโอกลาโฮมาเจ้า ก็ขอบคุณสำหรับลูกศิษย์แล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามนะคะ หลังจากที่ทำคลิป ห้า นาทีก็มีคนติดตามเยอะขึ้นทั้งใน YouTube ของแม่มด แล้วก็ท่านที่แชร์คลิปออกไป ก็ส่วนมากก็จะเป็นความรู้มีคำแนะนำหรือมีเรื่องมาพูดกัน ซึ่งในคลิปนี้มันจะถูก จำกัดด้วยเวลาก็คือว่า ห้า นาที เราก็เลยรู้เวลาขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆ สำหรับวันนี้อยากจะพูดเรื่องของการอบรมนะคะ ที่ตอนนี้พี่อ๋องก็จัดการอบรมให้ความรู้ทางระบบซูมนะคะ ซึ่งก็เป็นข่าวดีว่าในเร็วๆนี้นะคะ เดือนตุลาพฤศจิกายนนี้ก็เริ่มมีการเปิด นะคะ เปิดกิจการต่างๆท่องเที่ยว รู้สึกคืนนี้พี่อ๋องก็มีประชุมเรื่องท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ร้านค้านักดนตรีดีใจด้วยนะคะ สามารถเล่นดนตรีได้วงหนึ่งไม่เกินห้า คน
Turn right onto South Telegraph Road.
นะเจ้า แล้วก็การท่องเที่ยวก็เริ่มแล้วนะคะ สถานที่ต่างๆบอกว่าจะเป็นร้านค้าหรือว่า อย่างนะคะ พวก สวนดอกไม้นะคะ
Continue on South Telegraph Road, three quarters of a mile.
ก็เปิดแล้ว ฉะนั้นลูกศิษย์แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยากจะมาเยี่ยม Cannabis City Hall นะคะ ที่อโลคยาก็เตรียมตัวไว้ค่ะ แล้วก็เรื่องของการอบรมเรื่องของเรื่องทำมาหากินคงจะต้องพูดเป็นเรื่องใหญ่ตอนนี้ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ตอนนี้ก็มีหลายคน ที่ติดต่อแม่มดมาว่าอยากจะเป็น ทำธุรกิจนะคะ แยกเป็นสองอย่าง ใหญ่ๆหลวงๆเลย ก็คือว่าอันที่หนึ่งก็คือว่าคนที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เกี่ยวกับกัญชาโดยเฉพาะธุรกิจ ซี บี ดี ซึ่งมีโอกาสหลายๆประเทศไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่น สวิส อ่า สวิตเซอร์แลนด์ เอ๊ะ หรือว่าเนเธอร์แลนด์ ทาง ทางยุโรปอะค่ะ ก็มี เอฟ ซี ติดต่อเข้ามา เพราะว่า เอ่อ บอกว่าทางเราเนี่ยมีองค์ความรู้ให้เยอะ มีเคสให้เยอะ นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาเยอะเลย สำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศก็ อ่า เราก็ยินดีให้คำแนะนำนะคะ แต่ช่วงที่ก่อนจะทำเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลต้องศึกษา ต้องมีความรู้ ต้องเข้าใจ ทั้งในเรื่องขององค์ความรู้ทั่วไป องค์ความรู้ทางการแพทย์ ข้อควรใช้ คือ ซี บีดี
In a quarter mile, turn right onto Southwest.
นี่ มันดีตรงที่ว่า ข้อเสียมันน้อยมาก น้อยจน จนแทบจะ แบบมันน้อยมากอะค่ะ ถ้าอย่างกัญชาหรือว่า ที เอช ซี นี่ยังต้องศึกษาเรื่องทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย แต่ ซี บี ดี นี่มัน มัน มันน้อยอะค่ะ น้อยจนนึกไม่ออกว่า ว่าข้อเสียมีน้อยขนาดไหนค่ะ แล้วก็ เรื่องของ
Next right onto Southwest fourth Street, then turn left.
คนที่ตกงานไม่มีรายได้นะคะ ทุกข์ยากลำบาก ตอนนี้เลยทุกอย่างเลยนะเจ้าประสบกับปัญหาสารพัดเรื่องนะคะ ก็ ติดต่อเข้ามา
Next left, then turn right.
นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ เรื่องของระบบ dropship
In four hundred feet, turn left onto South Classen Avenue.
นะคะ เรื่องของ dropship ก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยก็คือว่าอันนี้เราเราช่วยเหลือกัน จริงๆเลยก็คือว่า
The next left onto South Classen Avenue, then turn left onto Southwest third Street.
ไม่มี ค่าใช้จ่าย แม้แต่บาทเดียว นะคะ ไม่ต้องซื้อของไม่ต้อง
Your destination is on the left.
ลงทุน ไม่ต้องสมัครสมาชิกนะคะไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องตุน ไม่ต้องอะไรเล่น Facebook อยู่แล้วเล่น ไลน์ อยู่แล้วก็มาทำเป็นอาชีพเสริม อันนี้ก็ได้เลยเพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่ถ้าในประเทศไทยก็มีอย.อยู่แล้ว แต่ว่าอย่างลาวนี่สบายนะ เอฟ ซี เราแล้วก็ทีมหมอเราที่ลาวนี่สบายนะคะ แล้วก็ในส่วนของคลินิกก็อย่างที่บอกอะค่ะ ก็คงจะเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ เอ่อเดี๋ยวน่าจะประมาณเดือนพฤศจิกายนแล้วยังไงเดี๋ยวเราจะมาแจ้งวันเวลาให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ก็ท่านไหนที่ติดตามทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ท่านไหนที่ได้ forward คลิป เดี๋ยวจะให้ใส่เวียงแม่มดพูดคุยกับแม่มดอีกครั้งหนึ่งข้างล่างนี้เพราะว่ามีบางคนที่ forward คลิปในไลน์กลุ่มต่างๆ แล้วเอ๊ะบ่รู้จะติดต่อทางไหน เพราะว่าไม่มีที่ติดต่อก็เดี๋ยวจะให้ทางกราฟิกใส่นะคะ ในกลุ่ม Facebook ก็คือเวียงแม่มดพูดคุยกับแม่มด แล้วก็ ไลน์ แอดนะคะสำหรับติดต่อเรื่องสอบถามรายละเอียดก็ ไลน์ แอด drgamberry นะคะ เดี๋ยวให้ทางกราฟิกใส่ให้ วันนี้ก็มาฝากในเรื่องของ CBD กับธุรกิจเท่านี้เจ้า